คิดคอนเทนต์ไม่ออก กูจะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยแล้ว นี่คือสภาพของผู้เล่นที่เล่นเก่งชิบหายหรือ pro player ตอนที่มันเหลือคนสุดท้าย มันก็จะเป็นแบบ แต่กลับกันนี่คือสภาพผู้เล่นใหม่ สภาพมึงตอนเล่นเกสแล้วมึงบล็อกได้รัวๆ ภาพมึงตอนได้ยินเสียงเพลงของเจสันสกินราคา 750 ให้ฟังแป๊บเดียวเพราะกูกลัวลิขสิทธิ์ กูไม่มีคำอธิบายกับสิ่งต่อไปนี้ เมื่อมึงเจอเจสันสกิน VIP แล้วมึงโดนไล่ล่า สภาพมึงตอนได้ยินเพลงของคูคิดและ 007M7 ฉบับคนที่อ่านเนื้อเรื่องมา สภาพมึงตอนได้ยินเสียงเพลงของจอห์นโดสกินโจรสลัด สภาพผู้เล่นเชเลสกายที่ฟันดาบแม่น กดไลค์ด้วยนะไอ้